เราก็อยู่กับพี่ปรีดานะครับผม
สวัสดีครับ
ผู้จัดรายการ Thailand Super Series ในปีนี้นะครับแล้วก็ยังไงอยากให้พี่ปรีดาแนะนำหน่อยว่าวันนี้เรามาทำมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ครับ
แล้วก็การแข่งขันปีนี้จะเริ่มต้นยังไงกันบ้างครับ
ครับวันนี้ก็เป็น Test Day นะครับ27 28 มีนาให้รถที่สมัครรายปีได้มาซ้อมฟรีนะครับ2วันแล้วก็มีอาหารบุฟเฟ่ให้กินตอนกลางวัน
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ครับ ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้ต้องเกณฑ์คนไปอีกเยอะเลยเพราะวันนี้อาหารเหลือเยอะมากก็มีรถมาซ้อม122คันจาก ที่สมัครเข้ามา152คันนะครับแต่ละรุ่นก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายเหมือนกันก็ทำให้ผู้จัดเนี่ยต้องทำการบ้านด้วยนะฮะเพราะว่าปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องไม่ส่งผลกระทบถึงคุณภาพของงานนะครับเราก็มีการเตรียมตาชั่งเพิ่มเติมเป็น2จุด
อ่า
นะครับเรามีการเพิ่ม scrutineering เพิ่มมาอีก6ท่านนะครับมาช่วยงานแล้วก็เป็นน้องที่จริงๆแล้วฝึกงานกับเราปีที่แล้วปีนี้เขาจบจากลาดกระบังแล้วเขาก็ มาทำงาน
จ็อบ
ฮะ
<coughs> part time
ทุกครั้งที่มีการแข่งขัน TSS เพื่อที่ให้คุณภาพของงานเนี่ยมันเป็นไปอย่างยุติธรรมแล้วก็การตรวจสภาพยังคงไว้ซึ่งความเข้มข้นในทุกๆรุ่นให้เหมือนเดิมครับก็
โอ้ดีครับดีครับ ดี
GT3 ก็มีรถ10คันGT4 เนี่ยเพิ่มขึ้นแบบน่าใจหายมากจากปีที่แล้ว3คันปีนี้เป็น11คันนะครับมันก็ขึ้นมาถ้าพูดไป
ยอด ต้ องน่าดูอะครับยังไงรายการนี้ทุกคนต้องอย่าลืมดูนะครับเวลามีไลฟ์สดมีสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็มีถ่ายทาง
ครับ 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 ครับ
True Vision True ID
ครับ ครับใช่
อ่า
3-5 พฤษภาเราก็จะกลับมาที่นี่พบกันทุกรุ่นเลย
อ่า
GT3 GTM GT4 GTC Compact Eco Pickup
ปิกอัพปีนี้ได้ข่าวมาว่ารถสุดยอดเยอะมากๆจำนวนทะลุไปถึง60กว่าคัน
64 คัน
64 คันนะครับแบ่งเป็น2
ครับ
division แล้วก็สายกระบะก็ติดตามดูนะครับแล้วก็ของ
ใช่ครับ ครับ
Compact นี่ก็มาเยอะขึ้นเป็น 20 22 24 คันแล้ว
22 คันเอ้ย 24 คัน ครับครับ
Eco นี่เดือดแน่นอน35 คันเต็ม grid
35 คันใช่ใช่
โอ
ก็เราก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มถ้วยให้กับ
้
Eco และกระบะ C กระบะ คลาส C นะฮะมีถ้วยเขาเรียกTSS Rookie Cup by Hankook นะครับก็จะเป็นถ้วยที่ให้สำหรับใน
อ่า
Eco ก็เป็นนักแข่งหน้าใหม่ที่เพิ่งทำใบขับขี่ปีนี้เลย
ครับ อ่า
นะฮะเปิดซิงเลยนะครับ
แต่เด็กๆเยอะมากนะครับ
ก็ ใช่ม
ผมเห็นไม่เห็นมีน้องๆอายุ16
ี
14 ด้วย
14 ครับ มี14มาคนไทยเด็กคนไทยคนหนึ่งฟิลิ
ใช่ไหมครับผมเห็นเอามาเลย
มาเล แล้วก็สิงคโปร์ครับทั้งหมด3คนนะครับเป็นน้องๆที่น่ารักนะครับแล้วก็2ท่านในนั้นก็เรียน TRA มาด้วย
อ่า
ก็อยากจะมาเล่น Eco เพราะว่าเห็นว่ามันมีกฎกติกาที่ชัดเจนแล้วก็ วัดกำลังอัดซึ่งทำให้รถเนี่ยสูสีกันมากตอนแรกผมก็คิดว่าถูกไม่ถูก
ไม่ถูกครับไม่มีรุ่นไหนถูกอยู่แล้วครับ
ครับครับครับกระบะเราก็จะมีนักแข่งจากญี่ปุ่น2คนหนึ่งในนั้นรู้สึกจะเป็นนักแข่ง GT 500ซึ่งยังไม่เปิดตัวเป็นทางการยังไงข
โอ้ ขับ GT 500
อไว้เล่าเพิ่มเติมเมื่อ confirm ก่อนแต่สมัครเข้ามาแล้วนะครับใช้รถ
ได้
Isuzu
ขับกระบะ
เป็น
GT 500นะครับรถ GT 500คือรถซุปเปอร์คาร์แหละ
ครับ ครับ
แล้วกระโดดมาขับกระบะ
ครับ GT 500เนี่ยวิ่งที่นี่1นาที25แต่กระบะตอนเมื่อเช้าเห็นซ้อมอยู่155นะเวลาลงมาอีกแล้วนะ
กระบะ
กระบะซุปเปอร์ GT
โอ้เดือด
ครับเดือดมากเดือดมากแต่ละคนก็ขับกันได้คือทำรถมาแบบเต็มที่มากๆก็เร้าใจแน่นอนสำหรับกระบะที่
เดือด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  น่าดูน่าดู
ครับครับทีนี้มันมีกฎกติกาที่เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงก็คือการอนุญาตให้ใช้ยางไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น275วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือยาง275มันมีโครงสร้างที่รับน้ำหนักได้สูงขึ้น
ครับ
เพื่อที่จะจำกัดปัญหาของยางแตกเพราะอย่าลืมว่ารถกระบะในตอนมันเบรกน้ำหนักไปข้างหน้าหมดเลย
น้ำหนักกดน้ำหนักกดหนักมาก
นะดังนั้นแล้วเนี่ยตัน7ตัน8เนี่ยมันไปอยู่ข้างหน้าหมดเราก็เลยเพิ่มไซส์ยางที่มีแก้มยางที่ดีขึ้นเพื่อที่จะ
ครับ
ลด กำจัดปัญหาที่เคยเกิดครับครับ Compact ก็ปีนี้เราก็เปลี่ยนกลับมาใช้ยางเห
ใช่เหมือนเดิมแล้วใช่ครับ
มือนเดิมแล้ว ครับก็เป็น Hankook Slick
เป็นซอฟ
นะรู้สึกจะเป็นยางที่ ไม่ต้องเปลี่ยนตลอด1ชั่วโมง
ครับ
ตอนขับเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยช่วงท้ายของชั่วโมงเนี่ยมันเป็นยังไงอาการ
โห
มันลื่นขนาดไหน
มันลื่นขนาดไหนครับเติมคันเร่งในโค้งนี่คือตูดออกเลย
เหรอเพราะฉะนั้น tire management สำคัญมากนะ
management สำคัญจริงๆครับช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยถ้าเรา
โอเคโอเค
manage เราขยี้เกินไปชั่วโมงหลังเราก็จะไม่มีให้ใช้
ป่วย อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยชั่วโมงแรกต้นๆปล่อยเขาไปก่อน
อ่าฮะ
เราก็อาจจะไล่เขาไม่ทันเพราะว่ารถ
เออ เพราะฉะนั้นต้องหาความสมดุล
หาความสมดุลครับ
เป็นเกมที่ต้องใช้แท็กติก
ใช่ แล้วก็เรื่องการเบรกก็สำคัญถ้าคุณเบรกล็อกยางคุณ เรียบร้อย
flat spot เรียบร้อยแล้วแย่เลยครับครับ
เรียบร้อยเลยใช่ครับเราต้อง manage ให้ดีแล้วก็ต้องใจก็ต้องเย็นมากๆแต่ว่าปีนี้รถกติกาชัดเจนก็สูสีวันนี้เห็นเวลาแล้วชื่นใจหน่อยมีกำลังสู้หน่อยปีแล้วทำโอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆ
อืม ครับ ครับ ก็มันก็เราก็เข้มข้นขึ้นในการตรวจสภาพเนาะอย่าลืมว่าศักราชใหม่ อะไรที่เกิดขึ้นปีที่แล้วเป็นบทเรียนที่ไม่ควรจำก็ลืมมันซะ
ครับ
แล้ว นั่นเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของปีนี้
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ตรวจสภาพอะครับตอนที่เราตรวจสภาพก่อนลงแข่งขันใช่ไหมครับปกตินี่คือจะเช็คแค่FIA รอบคันถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ถ้าผมขอเสนอเป็นอุดปากตอนแรกด้วยและตอนหลังแข่งด้วย
ก็ได้นะ
ผมรู้สึกว่าคุณเขาจะได้แก้ไงถ้าเกิดเขาเจอปัญหาเขาอาจจะลืมอุดช่างอาจจะลืมอุดอย่างนี้
โอเคโอเค
ตรวจสภาพแค่อุดปุ๊บรู้เลย
ดับ ง่ายๆโอเคเป็นข้อเสนอแนะที่ดีและผมจะนำไปหารือกับตรวจสภาพ
ผมคิดว่า ครับ
ว่ามันจะ ช่วยลดปัญหา อันนี้ได้ขนาดไหนซึ่งไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเขาจะได้รู้ตัวว่า
ใช่ ก็อาจจะมีปัญหาอาจจะลืมใส่อะไรต่างๆนานาอย่างนี้ครับเราก็
ครับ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 ก็คือมีช่องทางอื่นที่อากาศเข้าเครื่องยนต์ได้
ใช่
ครับผมโอเค
ช่วย recheck ให้ทีมช่าง
โอเคโอเคแต่อันนึงที่เราจะช่วยเช็คมากๆก็คือโดยเฉพาะนักแข่งที่เพิ่งมาร่วมทำการแข่งขันเพราะมันมีรายละเอียดของกฎกติกาไม่ว่าจะจุดถ่วงน้ำหนักตรงนั้นตรงนี้
ใช่ อันนี้สำคัญ
สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือ disqualify รถ กับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่กฎก็ต้องคือกฎจะเล็กน้อยแล้วปล่อยผ่านก็ไม่ได้อีกนะครับ
ใช่ครับอันนี้ผมเห็นด้วย
อันนี้ก็จะช่วยดูแลนักแข่งด้วย
ได้เลยครับอย่างนี้ก็รบกวนพี่ปิดาเยอะแล้ววันนี้ยังไงขอบคุณพี่ปิดามากนะครับผมที่มาให้ความรู้เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากติดตามรายการ Thailand Super Series นะครับผมแล้วก็ผมขับเบอร์ 59 Compact นะครับ
ครับผม
ก็ยังไงติดตามดูกัน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ